สวย
โอ้ทริปนี้สนุกมากเลย ถ้าจะไปเที่ยวนะครับ อย่าลืมไปกับ Roongthong Tour ครั้งที่4แล้ว
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
พูดว่าลุงทองอีกใช่ไหมครับ
ที่สนุกไหมครับ
สนุกมากครับสนุกมากโอ้โหประทับใจมาก
โอเค อังกฤษนะคะ 68,000 ค่ะ มาเทือกเขาซุสปิเซ่ได้เห็นหิมะด้วยสนุกมากเลย สุดคุ้ม Roongthong Tour
มาไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
วันนี้ไม่ถึงสุดยอดเขาแต่สุดยอดอาหารครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อย
เที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกครับไกด์ดีครับไกด์ดี
อ้าวโพดโพดนะ
โพส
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 เห็นไหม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 นี่ตกน้อยแล้วนะเนี่ยปกติตกเยอะกว่านี้นะเนี่ย test อันนี้ test ใช่ไหมคะ test พรุ่งนี้จะตกมากกว่านี้
ไม่ตกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวตอนเช้า
ควรจะทำไม่ได้ใช่ไหมคะโอเคหิมะตกหิมะตกเย้ ป๊าป๊านี่เราคุณวง
เยอรมัน
อร่อยจังเลยค่ะ
ไส้กรอกอร่อยมากเลยค่ะเห็นไหมอันโตโต
อร่อยจริงค่ะ
อร่อยครับ
อยากมากินต้องบินมาที่เยอรมันนะคะ
ไม่ได้กินเลย เบียร์อร่อยครับเบียร์อร่อย
กินเบียร์ค่ะกินเบียร์
<laughs> มิวนิก
เอายัง
ตอนนี้อยู่เทศบาลเมืองมิวนิก
ตอนนี้อยู่
จะมาดู
นาฬิกาตีตอน 11 โมงตะกี้เพิ่งเดินจากเขาหอกมา อย่าลืมนะคะ เที่ยวกันใดอย่าลืมไปกับอะไรนะท่องทัวร์